ฉันเคยมีเพื่อนคนหนึ่งชื่อซูซาน เธอสับสนมากว่าทำไมเธอดูจะไม่เคยดึงดูดคนที่ใช่เข้ามาเลย ประสบการณ์เรื่องรักๆใคร่ๆของเธอลงเอยด้วยปัญหาแบบเดิมๆเสมอ นั่นคือตอนแรกจะเป็นไปด้วยดี แต่ท้ายที่สุดพวกผู้ชายก็จะเผยธาตุแท้ออกมา ไม่ว่าจะเห็นแก่ตัว เป็นคนตื้นเขิน และบ่อยครั้งที่ชอบตัดสินคนอื่นเอามากๆ ซูซานไม่เข้าใจเลยว่าทำไมเธอถึงเอาแต่เจอผู้ชายประเภทเดิม อยู่ครั้งแล้วครั้งเล่า แต่ละครั้งที่มีความสัมพันธ์ใหม่ เธอจะเฝ้าหวังว่าอะไรๆจะแตกต่างออกไป กระนั้นมันกลับลงท้ายในแบบเดิมๆ อยู่เรื่อย มีเปลี่ยนไปอย่างเดียวคือระดับความผิดหวังที่หลากหลายออกไป ท้ายที่สุดเธอก็เข้ามาบำบัด โดยเชื่อว่ามันจะต้องมีอะไรบางอย่างที่ผิดปกติในตัวเธอ จนทำให้เธอเอาแต่เจอกับรูปแบบความสัมพันธ์เดิมๆอยู่เรื่อย เธอเรียกตัวเองว่าแม่เหล็กดึงดูดหนุ่มทุเรศ แล้วก็เริ่มจะหมดหวังกับการเจอคนที่ใช่ เว้นก็แต่ว่าถึงจะมีปัญหาแบบนี้ อย่างอื่นในชีวิตเธอกลับดูจะไปได้สวยซะทุกอย่าง เมื่อดูจากภายนอกแล้ว ท่าทางเธอจะเป็นคนที่มั่นอกมั่นใจมาก เธอออกกำลังกายและรักษาหุ่นได้ดี การงานก็เลิศ เป็นงานในบริษัทค้าหุ้นขนาดใหญ่เสียด้วย แถมเธอยังเข้ากับคนส่วนใหญ่ในที่ทำงานได้ดีอีกต่างหาก กระนั้น ซูซานกลับรู้สึกถึงความไม่อิ่มอกอิ่มใจที่เป็นคลื่นใต้น้ำอยู่เสมอ เธอก็มองว่ามันเป็นเพราะความผิดหวังในเรื่องของความรักนั่นแหละ แต่กลายเป็นว่ามันลึกล้ำกว่านั้นเยอะเลย เมื่อสืบสาวราวเรื่องให้ลึกลงไปอีก เราก็พบว่าบ่อเกิดโดยพื้นฐานของความไม่อิ่มอกอิ่มใจของซูซานก็คือตัวเธอเอง เธอไม่รู้ตัวเลยนะว่าเธอชอบจับผิดตัวเองแบบอ่อนๆแต่เรื้อรัง ซูซานนั้นแอบคลางแคลงใจในตัวเอง และรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอ โดยที่เธอไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำ ตัวอย่างเช่น เธอจะชอบส่องกระจกแล้วคิดอะไรๆไปเรื่อยเปื่อย อย่าง ฉันน่าจะไปทำจมูกนะ หรือ ฉันต้องลดน้ำหนักสักหน่อยแล้ว อย่างไรก็ตาม สำหรับคนอื่นที่รู้จักเธอ เรื่องพวกนี้ไม่จำเป็นเลยสักนิด เธอจะผละจากวงสนทนา แล้วคิดว่า ทำไมฉันถึงพูดออกไปอย่างนั้นนะ ฉันน่าจะมีปฏิกิริยาแบบอื่นสิ แล้วถ้ามีใครชมเธอ แทนที่จะกล่าวขอบคุณและรับรู้ว่าตัวเองคู่ควรกับคำชมนั้น เธอกลับหัวเราะใส่มัน มองข้ามทั้งคำชมและตัวเองเสียอย่างนั้น ตอนแรกเธอก็ประหลาดใจมากที่เธอทำให้ตัวเองด้อยค่าด้วยวิธีที่แยบยลตั้งมากมายหลากหลายขนาดนี้ เธอไม่เคยดูถูกตัวเองเกินขนาดก็จริง แต่ปฏิกิริยาแบบนั้นก็กระตุกความเชื่อมั่นในตัวเองให้สั่นคลอนได้อย่างต่อเนื่อง มันก่อให้เกิดความหดหู่ในระดับที่ลึกมาก แต่ก็เรื้อรัง ถึงแม้เธอจะไม่รู้สึก แต่ความหดหู่ห่อเหี่ยวนี้ก็มากพอที่จะสร้างผลกระทบอย่างรุนแรงต่อการสั่นสะเทือนทางภายในของเธอ เมื่อฉันอธิบายกฎของการเป็นแม่เหล็กดึงดูดให้ซูซานฟัง เธอก็เข้าใจเลยว่า พลังงานในแง่ลบของเธอนี่แหละที่บ่อนทำลายสิ่งที่เธอปรารถนา แล้วก็ดึงดูดผู้ชายช่างติเข้ามา พลังงานของเธอมีความมืดมนอยู่ แต่ตอนนี้เธอมุ่งมั่นที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรๆแล้วล่ะ เราเริ่มสะสางพลังงานของเธอด้วยการสะสางความคิดทั้งหมดของเธอเสียก่อน เธอใช้เวลา สองสาม สัปดาห์ในการเขียนรายการของสิ่งต่างๆ ที่เธอคิดในแง่ลบเกี่ยวกับตัวเองและสภาพแวดล้อมของเธอ แล้วเราก็จับเรื่องบวกๆ เรื่องที่สบายใจและใส่ใจต่อตัวเองเข้าไปแทนเรื่องลบๆพวกนั้น โดยเป็นเรื่องที่เธอพบเจอในแต่ละวัน กว่าเธอจะสบายใจกับการทำอย่างนี้ก็พักหนึ่ง แต่ไม่ช้า ซูซานก็กลายเป็นเซียนของการพูดตอกย้ำสิ่งดีๆกับตัวเอง เธอมองว่ามันเป็นโครงการอะไรสักอย่าง เหมือนการออกกำลังกายประจำวันนั่นแหละ เป็นโครงการที่เธอจะเน้นไปยังวิธีการอย่างมีแบบแผนในการได้มาซึ่งผลลัพธ์ที่ต้องการ ไม่นาน เธอก็เริ่มรู้สึกดีขึ้นเกี่ยวกับตัวเอง ขนาดครอบครัวและเพื่อนฝูงของเธอยังสังเกตได้ว่า เธอดูมีความสุขและผ่อนคลายขึ้น ซูซานได้รับผิดชอบเต็มที่ในการสร้างพลังงานดีๆ เป็นพลังงานของใจที่รักตัวเอง เธอน่าทึ่งมาก และถึงขนาดขบขันว่า เมื่อก่อนการคิดในแง่ลบของเธอนี่มันดาษดื่นแค่ไหน ตอนนี้เธอภูมิใจกับตัวเองที่เป็นคนมองโลกในแง่ดีขึ้น ซูซานทำให้ตัวเองหายรันทดหดหู่ได้ด้วยการเปลี่ยนแปลงความคิดที่ไม่พออกพอใจ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในชีวิตของเธอ เธอจะไม่ยอมยกธงขาวเป็นอันขาด และถึงจะเจอกับความสัมพันธ์แบบเดิมๆในช่วงสั้นๆอีกสองยก เหมือนกับที่เคยเจอมาก่อน เธอก็ยังเดินหน้าต่อไปอย่างไม่ย่อท้อ ซูซานจะไหวตัวอยู่ตลอด ไม่มาแคลงใจหรือตำหนิตัวเองแม้แต่ในเรื่องที่เล็กน้อยที่สุด เธอยังสบายใจกับการไม่ยอมให้คนอื่นมาวิพากษ์วิจารณ์เธอแบบเสียๆหายๆอีกด้วย ถึงแม้แต่ตอนแรกมันจะยากมากแค่ไหน แต่ไม่นานเธอก็ตระหนักว่าเธอรู้สึกดีขึ้นเยอะที่ยืนหยัดทำอย่างนี้ เธอรับมือกับความสัมพันธ์ครั้งใหม่ๆแตกต่างไปจากเดิม โดยจะปิดฉากมันตั้งแต่ต้น ถ้าเธอไม่รู้สึกว่าได้รับความเคารพอย่างที่ตัวเองควรจะได้รับ ตอนนี้วิธีของเธอให้ผลแล้ว ประมาณ สิบแปด เดือนหลังจากลงมือเปลี่ยนแปลง เธอก็เริ่มมีความสัมพันธ์ครั้งใหม่กับใครบางคนในที่ทำงาน ถึงแม้ก่อนหน้านี้พวกเขาจะเคยทำงานร่วมกันมาตั้งหลายโครงการก็ตาม เขาไม่เคยชวนเธอเที่ยวเลย แต่คราวนี้เขาชวนเธอ ลงท้ายแล้ว ดัฟคือคนที่ซูซานต้องการเป๊ะเลย เขาเข้มแข็งก็จริง แต่ก็เป็นพวกที่คอยให้กำลังใจ และรักความหรรษาด้วย แถมยังไม่เครียดจัดหรือช่างติอีกต่างหาก ทั้งสองเดทกันอยู่หนึ่งปี แล้วเมื่อพวกเขาหมั้นกัน ซูซานก็ถามดัฟออกไปในที่สุดว่าทำไมเขาถึงได้รอนานขนาดนั้นกว่าจะชวนเธอเที่ยว เขาตอบมาว่า ก็คุณมีอะไรหลายอย่างที่แตกต่างไปจากเมื่อก่อนนี่ สงสัยผมคงจะสนใจคุณมาตลอดอยู่แล้วล่ะ แต่ไม่เคยลุกขึ้นมาชวนเลย แต่มาปีที่แล้ว ผมก็อดใจไม่ไหว ผมเอาแต่มองหน้าคุณมาจากอีกฝั่งของห้อง พลางคิดว่า ฉันต้องจีบเธอให้ได้ รูปร่างหน้าตาของซูซานไม่ได้เปลี่ยนไปเลย เธอไม่ได้ไปทำจมูกหรือลดน้ำหนัก ดูภายนอกแล้ว เธอไม่มีอะไรที่แตกต่างไปสักนิด สิ่งเดียวที่ไม่เหมือนเดิมก็คือ การที่ซูซานปฏิบัติต่อตัวเธอเอง สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปก็คือ การสะท้อนพลังงานแสงภายในตัวของเธอ เธอสะสางพลังงานในหัวใจของตัวเอง เปิดให้ความรักอันพิสุทธิ์ที่มีต่อตัวเธอเองและชีวิตของเธอได้เป็นอิสระ เธอเริ่มฉายพลังงานใหม่เอี่ยมออกไป ปราศจากการตำหนิตัวเอง เต็มไปด้วยการมองโลกในแง่ดี ท้ายที่สุด เธอก็ดึงดูดใครบางคนที่ตอบสนองจิตใจ และความรักอันบริสุทธิ์มาให้เธอได้ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ เพื่อนๆก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกริ๊งๆเป็นกำลังใจให้พวกเราได้ทำคลิปใหม่ออกมาด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ